ต่อไปเนาะเขออำนาจแห่งสงฆ์ครูบาอาจารย์มูขนาดทั้งปักทั้งเน้นที่ขาวแต่จอนจริกตไว้ว่างยางมาเพื่อรับหนาปนะสองศรัทธาคือขอกกลในออกนั่งกอมโดยขอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องได้ถวายนำปานะเครื่องเดิมในสว่างตอนบ่ายข้ามือนี่มีนำปานะฟอกเมฆในการนำฝน ถวายปัจจัยพร้อมอีกหน se um, i, ึ่งร่างกีบอริสาธุพร้กันสาธุเอาต่อไปห้องกระทวดมนต์รีน๊อยนึงเนาะไหลบุตรที่ปีศาจแน่วุรีวุฒิบุงงามแต่แน่วิ่งดีกาะทรวงสถานีแก่ผู้ที่เป็นเจ้าของนะโมตัสสะภะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa namo tassa นางเตชิวิตังยาวันิพานังสารนางคาชามีภูมมังอายุวัฒนางเตชิวิตังยาวันิพานังสารนางคาสามิสังขังอายุวัฒนางเตชิวิตังยาวันิพานังสารนางคาสามิตุติยามติปุตังสารนางคา tang nha văn đi phan đăng sa ran mi tu ti nha bi tham mang a yu wa tha nang te si vi tang văn đi phan đăng sa ran mi tu ti nha bi sang khan a yu wa tha nang te si vi tang nha văn đi phan đăng sa ran mi ta ti nha bi tu tang a yu wa tha nang te si vi tang ญาวนิพานังสรนังคาชามิตติยามปิทัมบางายวัฏนังเตชิวิตังญาวะนิพานังสรนังคาชามิตติยามปิสังฆังายวัฏนังเตชิวิตังญาวะนิพานังสรนังคาชามิ ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโวเวชจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตัโรปุริสภามาซาระติสัตาเดวมโนสานังบุตรภตะคะวาเตสวาวะ 阿里โกเอหิปัสิโกโอปนายโกปะจตังเวทิตาโพ ว uh ิญญ <pur> ูหเตสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโหสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสัมมิิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาทิทางจตาริปุริสายุคะนิอัตถาปุริ เอสาคะภวกะสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทักขิเนโยอัญชาเลกัรันิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสัตถีเมตสาวุธันตังครีเมขารังอุเิตโครสเสนมั รังทานติธรรมมวิธินาชิตวามุเนทตันเตชาสาภาวนตุเตขยมังคารนิมาราติเรกามพิโยชิตสาภารันติงโครัมปนารวกมาคามทักทายังขังขันติสุทัตตาวิธินาชิตวามุเนทตันเตชาสาภาวนตุเต ชัยมังคะลานินทาราคีริงขจาวรัติอันถ้าพุตังปัญญาคิจากวาสานีวสุธารนัมตัมเมตัมปุตตะวิธินาชิตาวุนิโทตันเตชะสาภาวันตุเตชัยมังคะลานิโอคิดตัคขัดกรรมติหาทัสสุธาโรนัมตังทาวันติโยชนะ ปัทังคุลิมาพระวันตังอิเทปิสังคตมโนชิตตวะมูเนนโทตันเตสัสาภาวันตุเตชัยมังคะลานิโอตาวะนักข้พุทธรรมเยวคับปินิยาจินจายทุทวจินิชยกายามาเชสานเตนะโสมาวิทินาชิตตวะมูเนนโทตันเตสัส สพาวันตุเตชยมังกาลานิสัตจังวิหายามติสัจกวาทเกตุงวาธาพิโรปิตามะนาติอันทะโพตังปัญญาปฏิปัจฉาติโตจิตตวะมเนโตตันเตชะสาพาวันตุเตชยมังกาลานินันโทปนันทาพุทธคังทิปเต เณเถระพูชเคนธรรมพยันโตอิโทปเทสวิทินาชิตาวโมนิโทตันเตชาสาภาวันตุเตชยามังกาลนิทุกกะอาทิติพูชเคนจุราธาทังพรมวิสุททิสุติมีทิภาการทิทานัญญาณกเทนวิทินาชิตาวโมนิโทตัน สันเตสะสะพาวันตุเตชัยยามังกาลานิเอตาปิพุทธชัยยามังกาลาอัตตะถาโยวาจโนทินาทินเนสารเตมาตันทิตตวานะเนกาวิวิทะนิจุปาทวานิโมคังโสคังอาทิกกเมยนารสสปัญโยมหากาลุนิโกนาโธมิตาย สาพรปวปุเรนตวาปรมีสัสตร์พัตัวสัมโพธิี่หมดต่างเอเตนะสาจาวาเชนะฮอนตุเตชัยมังคาลังชัยันโตโพธิยามุเลสักกายนังนั่นทีวาตโนเอวังตาวังวิเชโยโหริชัยย์สุขชัยมังคาเลอปราชิตาบาลั สังเกติเสปะเวโปคะเลอภิเสกสาพุทธานาคาปัตโตปโมทาติสุนัขตังสุมัาฆลังสุปาพาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหตตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทาคินังกายกรรมังว่าจกรรมปทาคินังปทากีน ังโนกรม,มังปณีทิเตปะทากินาปะทักินานิกาตาวานาลาพันตาเท ปาทาคินเนสัพพาธรรมานุภาเวนะสัพพาสังฆานุพาเวนะพุทธารตานังธรรมารตานังสังฆารตานังเจนางรตานังนังโนุพาเวนะจตุรสิเดสาหัสมังันตานุพาเวนะสิเดสาตัญญานุพาเวนะสินาสาวกานุพาเวนะสัพเพเทโลก Sapete, paya sapete, talaya Sa Atawa sapete doni mita sapete awam mangkara wina santo ayu wadako dana siri yasa wadako mana wadako wana wadako amatako hoto sapata luka luka waya bela aneka santo တိပကံယောโสกะปะลังสีလေอโยตะဝ न्नो จะโทภังมุเตจญัสสะวะသตะวะสะจาอโยตะเทว సి တိ อาวันต e ah ุเตภามังคารังร ah ักข ah ันตุสาภเทวตาสาภธรรมานุภาเวนะสัตส ah ุธ ah ีภวันตุเตภาวันตุสาพามังคารังรักขันตุสาภเทวตาสาภธรรมานุภาเวนะสัตสุธีภวันตุเตภาวันตุสาพามังคารังรักขัน ภาวนตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติาวนตุเตสัเสตาอเวราห